ไม่อยากทำใหม่
ค่อยๆดึงค่อยๆแต่ง พอมันโดนน้ำแล้วมันจะอย่างเงี้ยมันจะย่นย่น
Ah. Mm. No, it's not a cow. What animal is it? Do you know? It's a large animal with long curve, uh, with long horn. With long.
แกะแยกแล้วกัน แกะเลยค่ะแกะเลย
Can you play with your friend? What is it ของขวัญ
Buffalo.
Bingo! Very good. You did a good job. And do you know what is it? It's a large animal and we can ride on it. What is it ของขวัญ
นะครับดูแลตัวเองรับผิดชอบสังคม ขอทุกคนมีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำไม่ต้องเครียดนะครับทุกอย่างเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้กันทั่วโลกช่วยกันส่งพลังบวกกันให้มากๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ จากโค้ชพี่เอกครับ Gen X ปลายสุดหัวใจอัลฟาและก็